โยโยโย่ อ่าอ่าสวัสดีปีใหม่ไทย อ้าวเฮียอะไรมาอะไรนี่วะ
This is Mixlot Production.
โอ้ย Quest on the Rap กูอะ เอ เค เอ โฟร์ แอค เว้ย คุยเด็กสัตว์มันคิดจะเข้ารอบไปง่ายๆอ่ะกูว่าสมองมึงอะเพี้ยนมึงก็ควรไปหาหมออ่ะคุยเด็กสัตว์เพราะมึงก็แค่อยากวงการมึงแค่หีหมาคนหาคนหามเข้าโรงพยาบาลอ่ะคุยเด็กสัตว์คนเขาด่าอีเกลามึงยังดีเลยละหาง่ายตามอีเบอ่ะคุยเด็กสัตว์ลามันยังไม่คมคายและกระจอกกระจอกมันเสียเวลามาชมควายเว้ยมีจำนังเลยไอสัตว์จะคล่องจัดกันนัดมาจะแบตจะเฮียอะไรยังไงกูก็ชนะทุกตาก่อนถึงบ้านต่อไปนับในใจว่าสามสี่ก่อนจะบอกมึงไม่น่าแลบกูน่าไปซุกหิกะหรี่ไปตอนที่กูดิดมึงทำไมมึงยังไม่อายอ๋อลืมไปไอสัตว์หนังหน้ามึงหนังกูหนังควายถึงมึงจะเข้ารอบกูว่ามึงคงใช้โชคอะไอเหี้ยอย่างมึงมันอยู่ไปไม่กันหนักโลกตอนมึงเล็บเขาเบื่อหน่ายใส่หัวละหันหนีตอนมึงเงี้ยก็หาชายมาทำผัวละหันหีมีสตังบาเกฮาเฮในควยยาวแต่คุณเขาไม่เอามึงเพราะมึงมีกินหีคาวเว้ยมึงอยากจะโชว์พาหรือเปล่าประกาศว่าลงงานมาให้เขาด่าฟรีเพราะมึงมีหน้าที่ทนทานละละเขาไปทั่วและมั่วๆก็อยากจะเข้าอยากจะเข้าต้องเจอกูก่อนรับรองมันคงเป็นเรื่องเศร้า แล้วแล้วเจอกันเว้ยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ